สวัสดีครับพบกับเรานะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์วันนี้ครับเรามารีวิวนะครับพร้อมจำหน่ายสินค้านะครับเป็นรถขุดไซส์ขนาด3ตันนะครับเก่าญี่ปุ่น 1 รายการ สินค้านะครับรายการนี้เป็นแบรนด์นะครับ KOMATSU รุ่นนะครับ PC 30-7E หรือรุ่น 7E 7E กับตัว 7 ธรรมดานะครับมีความแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพูดหลังต่อจากนี้นะครับสินค้านะครับรายการนี้ผ่านการใช้งานครับมาเพียงแค่ 3,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับและเป็นรถหนึ่งรายการต้องนิยามและเป็นรถที่มีความอึดถึกทนนะครับตั้งแต่ในอดีตจนสู่ปัจจุบันก็ยังมีความอึดถึกทนอยู่ด้วยนะครับโลหะที่มีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งมากกว่าพวกรุ่นสมัยใหม่หรือสมัยใหม่และรวมไปถึงนะครับเรื่องของอุปกรณ์นะครับซึ่งปลอดไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเจือปนนะครับระบบหน้าปัดหน้าจอคันลงคันเร่งคันเร่งสายธรรมดาเขาเรียกว่า manual นะครับเป็นรถ manual แบบสมบูรณ์เลยนะครับปลอดไฟฟ้าเลยทำให้รถนะครับคือสามารถใช้งานต่อเนื่องได้และก็คือข้อควรระวังน้อยมากๆถ้าเทียบกับพวกรถรุ่นสมัยใหม่ที่มีเทคโนโลยีบางทีเป็นอาพาธทั้งคันขยับเขยื้อนไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้รอช่างเป็นสัปดาห์บางทีเบิกอะไรอันนั้นคือจะพบปัญหานะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นมือใหม่แล้วไม่มีความรู้นะครับบางทีก็พึ่งอาศัยแต่ช่างอย่างเดียวมันก็ยากนะครับเพราะบางทีเนี่ยคือช่างบางทีถ้าเจอไฟฟ้าก็อาจจะงงงวยแล้วหาคำตอบไม่ได้นะครับบางทีต้องเจอช่างศูนย์บ้างอะไรบ้างช่างศูนย์ก็คงไม่ได้มา เสียวันนี้มาพรุ่งนี้คงเป็นไม่ได้นะครับบางทีรอ4วัน5วัน1สัปดาห์ก็มีแล้วนะครับบางทีคิวมันเยอะนะครับ ต้องบอกนิดนึงนะครับคือรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยกับรุ่นเก่าๆเนี่ยทางร้านผมก็คือขายทั้งหมดไม่ใช่ว่าคือเราจะไปเชียร์แต่รถรายการนี้อย่างเดียวแต่คือจะสื่อให้ความว่า รุ่นใหม่ๆเหมาะสำหรับคือลูกค้าที่มีความชอบและประสบการณ์ที่สูงมีทีมช่างอยู่แล้วมีทีม service อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องไปพะกังวลเรื่องของการซ่อมตรงนี้นะครับแต่ถ้าคือในกรณีที่เป็นลูกค้ามือใหม่จริงๆไม่มีความรู้เลยนะครับคือไม่มีความรู้ทางด้านไมโครพวกนี้เลยนะครับอย่างเงี้ยคือค่อนข้างจะลำบากนะครับต้องขอย้ำว่าลำบากของแท้นะครับคือประเภทคือคนที่ใหม่ๆจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่ามาเล่นรถสไตล์ที่เป็น manual ดีกว่าเวลามันพังหรือเสียหายมาเนี่ยคือช่างรถไถเข้าไปทำเองได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยพวกมีกล่องไฟกล่อง ECU เนี่ยจะหนาวเลยจะบอกให้นะครับสินค้านะครับรายการนี้ขอแยกเข้าเรื่องนะครับผมมาเสนอค่าตัวนะครับเพียงแค่ 350,000 บาทเท่านั้นครับเมื่อก่อนอาจจะมีเรท 400,000 กว่าแต่วันนี้ผมพอใจที่จะขาย 350,000 ท่านได้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับและยังไม่พอนะครับเรารวมบริการจัดส่งนะครับให้ถึงท่านถึงหน้าบ้านเลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่าจัดส่งฟรีทั้งหมดนะครับทั่วประเทศไทยและรวมไปถึงนะครับมีของแถมให้เซตหนึ่งนะครับเป็นเซตซ่อมบำรุงพร้อมกับคู่มือนะครับให้1ฉบับอย่างเช่น ทุกๆระยะกี่ชั่วโมงเนี่ยควรจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวตรงตำแหน่งไหนอะไรยังไงเรามีตารางให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับและยังไม่พอนะครับคือเงื่อนไขทุกอย่างนะครับคือจองมัดจำกับเราเพียง 50,000 บาทนะครับและส่วนที่เหลือนะครับคือรถไปถึงหน้าบ้านท่านเก็บเงินที่หน้าบ้านท่านทำเอกสารที่หน้าบ้านท่านมีทีมงานคอยสอนคอยบอกวิธีการใช้การดูแลเบื้องต้นถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับตรงไหนไม่เข้าใจสายตรงมาคุยกับผมได้อีกนะครับเราไม่เคยทิ้งลูกค้าลูกค้าบางเจ้า 3-4 ปีก็ยังโทรปรึกษาถึงทุกวันนี้ก็ยังมีเพราะพวกนี้นะครับคือความรู้เนี่ยความรู้ใหม่ๆนะครับคือมันจะซึมซับไปเรื่อยๆคือถ้าจะเจอปัญหาปุ๊บเราก็พร้อมที่จะพอแนะนำแล้วหาวิธีแก้ให้ท่านนะครับทางร้านเราก็จะมีจำหน่ายเรื่องอะไหล่ด้วยถ้าไม่ต้องกังวลนะครับยิ่งเป็น30รุ่น7ถ้าไม่ต้องกลัวครับมีแทบจะ 100% เลยนะครับมีแทบจะทุกจุดเลยสำหรับรถรายการนี้ สินค้านะครับรายการนี้สเปคนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น 3D 84E นะครับนะครับ 3D ย่อมาจากคำว่า3สูบ84นะครับย่อมาจากคำว่าปริมาตรกระบอกสูบนะครับ E หมายถึง Direct Injection นะครับเป็นเครื่องดำแล้วนะครับหัวฉีดระบบไอเล็กนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับเป็นเชื้อเพลิงดีเซลขนาด3สูบนะครับรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับเป็นปั๊มยูชิดะนะครับเป็นชุดบล็อกนิ้ว2ลูกถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันลูกเดียว2ลูกก็ต้องย่อมดีกว่าลูกเดียวอยู่แล้วนะครับพละกำลังความเร็วความไวตัวนี้มาเต็มผมบอกไว้เลยและระบายความร้อนนะครับด้วยคอยล์ร้อนไฮดรอลิกตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับส่วนรูปแบบ control นะครับเป็นโซนสั้นสั่งการนะโดยระบบน้ำมันนะครับมีความนิ่มนวลเป็นเอกลักษณ์สไตล์ KOMATSU หน้าปัดหน้าจอเป็นระบบ manual คันเร่ง manual นะครับตรงนี้เสน่ห์ของเขาทำให้รถมีความเที่ยงตรงไม่ต้องกลัวรวนไม่ต้องกลัวข้อจำกัดในการดูแลถ้าเป็นรถที่มีไฟฟ้าเทคโนโลยีพวกนี้บางทีนะครับล้างรถมั่วตัวพังนะครับช็อตเลยหรือมีปัญหาได้เลยต้องข้อควรระวังเยอะมากนะครับถุงกงถุงก๊อบแก๊บเนี่ยเตรียมไว้ให้หลายโลเลยผมบอกให้อันนี้คือข้อจำกัดของเขา รายการนี้นะครับเป็นรถที่ทำงานนะครับอยู่ในระดับประมาณ8เต็ม10ความเร็วของเขานะครับที่จะทำได้แล้วก็คือเรื่องของพละกำลังเนี่ยตัวนี้ผมให้10เต็ม10เลยแล้วก็เรื่องของการเข้าถึงของช่างการเข้าถึงของอะไรตัวนี้10เต็ม10นะครับน้อย หลายๆค่ายเลยก็ว่าได้รถบางรายการนะครับอย่างเช่นหลายๆแบรนด์เนี่ยอะไรหาไม่ได้ก็จะเอาของ KOMATSU เนี่ยคือมาเป็นตัวแม่หรือมาเป็นตัวเทียบเลยก็ยังว่าได้เพราะ KOMATSU เนี่ยมันเกินกาดนะครับบางทีรถบางค่ายๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นโกบงโกเบอะไรหาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเอาของ KOMATSU เนี่ยไปเทียบไปแปลงใส่ ผมจะบอกไปอย่างนี้เลยคือ KOMATSU เนี่ยมันเป็นรถที่ติดตลาดแต่ก็ต้องดูด้วยว่า KOMATSU รุ่นไหนแต่ต้องเป็นรุ่น7โมเดลโฉมประมาณนี้เท่านั้นถ้าเป็นรุ่นใหม่กว่านี้อย่างเช่นรุ่น8 MR พวกนี้อะไรคืออาจจะมีน้อยกว่านี้นะครับสักระดับหนึ่งเลยนะครับคือตัวนี้พุ่งตรงไปรถนิยมนะครับในอดีตนิยมยังไงปัจจุบันนิยมอย่างนั้นนะครับแต่แค่ว่ามันจะมี2กลุ่มกลุ่มที่จะไปทางรถใหม่กับกลุ่มที่ทางมาเล่นรถพวกแสวงหาพวกรถเก่าๆสภาพดีๆแบบนี้ผมบอกไปเลยมันจะมีอยู่2กลุ่ม คือกลุ่มที่2ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยคือกลุ่มที่จะหารถประมาณเนี้ยเอาไปใช้งานเนี่ยเขาจะมีความคุ้มค่ากว่าถ้าพูดตามภาษาหยาบๆนะครับทนมือทนเท้ามากกว่าบางทีเนี่ยปล่อยให้ลูกน้องทำงานนะครับเราถ้าเอารถรุ่นใหม่ๆไปลูกน้องขึ้นเลยขึ้นทันทีครับคือใช้งานบุบบับบุบบับบางที400-500ชั่วโมงเนี่ยผ่านดันยับเยินมุ่งกี่ยับเยินกระบงกระบอกมีรอยแตกรอยร้าวเพียบไปหมด แต่คือรถรุ่นเก่าๆพวกนี้เนื่องจากว่าเนื้อเหล็กมันแข็งแรงกว่าแล้วราคามันประหยัดกว่ามันถูกกว่าทนมือทนเท้าได้ดีกว่าท่านก็ลองพิจารณาดูว่ามันสมควรและเหมาะแบบไหนผมไม่ได้บอกว่ารถใหม่ไม่ดีแต่คือรถใหม่นะครับมันมีข้อจำกัดสำหรับคือลูกค้าที่มีความแบบ คือมีความใหม่สิ่งจริงๆอ่ะคือข้อควรจำกัดตรงนั้นอ่ะมันยังไม่ควรเหมาะสมนะครับถ้าใหม่ๆจริงๆจริงๆอ่ะควรมาเล่นรถประมาณนี้แต่ต้องสภาพดีนะถ้าท่านไปได้รถมือสองสภาพชุยๆมันก็อีกเรื่องหนึ่งผมต้องบอกไปอย่างนี้ก่อน นะครับสินค้านะครับรายการนี้นะครับท่านใดสนใจติดต่อมานะครับทุกช่องทางนะครับอีดีลา YouTube Facebook นะครับเรามีทุกช่องทางท่านใดนะครับสนใจในสินค้ารายการนี้แต่อยากได้เป็นระบบลายแยกด้วยหัวแยกด้วยติดต่อมาหลังไมค์เรามีราคาพิเศษให้นะครับแล้วก็สินค้านะครับรายการนี้อย่างที่บอกไปอะไรเกิดการในเมืองไทยนะครับและรวมไปถึงครับทางร้านเราก็มีร้านจำหน่ายอะไหล่ด้วยนะครับอย่างที่ท่านเห็นหน้าจอแบบนี้มีครบเลย นะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมานะครับทุกช่องทาง ID Line YouTube Facebook นะครับและรวมไปถึง TikTok เราก็มีแล้วขอบคุณครับ